สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ พามาดู อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ สำหรับเหตุการณ์ของ เหล่าบรรดา นักขุด ทุกท่านที่จะต้องติดตามรับชม ในช่วงของหน้าฝน ปลายเดือนกันยายน 2565 ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ฮิตาชิ ZX 200 ครับ ติดลมจมอยู่บนถนน จุดที่จมนี่เป็นถนนนะครับ เดินมาเดินมา จะไปทำภารกิจ กู้รถไฟฟ้า แต่ว่ายังไปไม่ถึงตัวครับ ตัวเองนั้นด้วยน้ำหนักตัว พลาดท่าจมกลางถนน ก่อนจะถึงตัวรถการไฟฟ้า แต่ก็ได้ติดต่อประสานงาน ทีมงานช่างอุ้ย รถวิน จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ มาทำการกู้ ในครั้งนี้ครับ ด้วยอัตราค่าบริการตกลงกันไว้ที่ 30,000 บาทสำหรับเคสนี้ กู้กันท่ามกลางสายฝนครับ พายุโนรู พายุไต้ฝุ่นโนรู ที่กระหน่ำตกลงมาอย่างต่อเนื่อง น้ำนี่ไหลไปท่วมตัวรถ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำสูบออกตลอดเวลา ที่เห็นนะรถขุดจิ๋วกำลังตักโคลนออก บริเวณด้านซ้าย ของตัวรถ ที่เรามองอยู่ขณะนี้ ก็มีขุนพลของ ทีมงานช่างอุ้ย นะครับทีมงานรถวินเนี่ยขุดบริเวณใต้ท้องตัวเฟรม เพื่อที่จะหารู จุดที่จะผูกสลิงครับก่อนที่จะทำการดึง ซึ่งก็เป็นอุปสรรค ที่ค่อนข้างทรหด และก็ท้าทายให้กับทีมงานรถวิน เป็นอย่างมากแล้วครับสำหรับเหตุการณ์นี้ ทั้งสายฝน ทั้งดินโคลน ทั้งอากาศที่หนาวเย็น ใช้เวลาในการขุดครับฝั่งนู้นครับ กองเชียร์ รวมไปถึงทีมงานรถแบคโฮนี่ก็ยัง อยู่เต็มนะครับพื้นที่ตรงนี้ ภายใต้ สีเขียวขจีนะครับปกคลุมไปด้วยต้นไม้ นี่แหละครับหน้าฝน ขนาดถนนยังเอาไม่อยู่ ก็ฝาก เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับ สิงห์รถขุด ทั่วฟ้าเมืองไทยครับ คิดจะทำการใดก็ดูให้ดีครับสภาพพื้นที่ จะได้ไม่เสี่ยง มีหลายๆพื้นที่นะครับที่เจอปัญหารถแมคโครติดลม หลายๆท่านก็จะบอกว่า รถแมคโครติดลมทำไมไม่ช่วยตัวเองมันมีมืออยู่แล้ว หารู้ไหมครับ ถ้ามันได้ติดแล้วไอ้มือที่ มีอยู่นี่แหละก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้วครับ ตอนนี้ภารกิจ ก็ยังคง อยู่ในช่วงของการขุด นะครับบริเวณด้านหน้าฝั่งนู้นของตัวเฟรม ขุดดินออกครับ เพื่อหารู ผมก็หนาวเหมือนกันละเปียกหมดแล้ว สั้นๆครับผมคลิปนี้ครับ คอยดูกัน ไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเป็นยังไง รถวินยังไม่ลงเทรลเลอร์นะครับเจ้าขวัญใจสบายชาวนายังอยู่บนเทรลเลอร์อยู่ด้านนอกอยู่ ลาไปก่อนครับสั้นๆสวัสดีครับ